พอแล้วครับ นี่ครับ กลับแล้วครับ ครับผม
อีก300 เมตร เลี้ยวขวา
ฝนเพิ่งหยุดชุ่มฉ่ำเลย
เลี้ยวขวาเข้าสู่ซอยคลองหนองบัว ถนนสุขุมวิท 105
ติดใหม่ติดมาใหม่
อีก600 เมตร เบี่ยงขวาเล็กน้อย เบี่ยงขวาเล็กน้อยเข้าสู่ถนนลาซาล ถนนสุขุมวิท 105 แล้วเลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนหมายเลข 3344 เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนหมายเลข 3344
ฝ้าขึ้นเต็มเลยกูเอ้ย
ขับต่อไปบนถนนหมายเลข 3344 อีก 2 กิโลเมตร
ในค่ำคืนที่หลับนอน กลับบ้านกลับบ้าน หนุ่มกรุงนี่ไม่น่าอยากใช้ชีวิตด้วยเลยโอ้ ไปไหนทีลำบากเหลือเกิน กลับบ้านนอกมาเหมือนเดิมดีกว่า น้ำมันก็เกินมาแล้ว น้ำมันเครื่อง ได้ตังมาก็ใช้หมดเลย ไปค่าน้ำมันเครื่องอีก
100 เมตร เบี่ยงขวาเล็กน้อย
น่าจะลงสะพานได้มั้ง ลงใต้สะพาน แม้เธอจะสอนอังกฤษ
ขวา
โอ้ย
อีก 600 เมตร เบี่ยงขวาเล็กน้อย
อย่างวะเนี่ย เชือกอย่างวะ ติดกระจกเดิม กระจกเดิมไม่น่ามีให้เลย ไอ้เหี้ยชนทุกกระจกของรถยนต์ นี่กูจับ GPS ใช้รถยนต์ป่าวะ
เบี่ยงขวาเล็กน้อยเข้าสู่ถนนหมายเลข 3344
ตาม เจ้าถิ่น อืม
มีเอาหูมีมาใส่ในหูหมูแต่ถ้าไปผัดเผ็ดจะเป็นเห็ดหูหนูพลทหารถือปืนแบกปูนบกตึกตกบึกหมูหมึกกุ้งหุงอุ่นนึ่งหมึกละหมดมุงมุงละหมดครึ่งหมูหมึกกุ้งหุงอุ่นตุนต้มนึ่งกินมันติดเหงือกกินเผือกติดฟันกินทั้งมันกินทั้งเผือกติดทั้งเหงือกติดทั้งฟันเช้าฟาดผัดฟักกินฟาดฟัดใช้แล้วกันไหมโดมีไหมมี ตาตีตกต้นตาลตาตีตายใต้ต้นตาลร้องโอยยอยักษ์รักลิงลอลิงรักยักษ์รักยักษ์ลิงรอยสำลีขายหวยสำรวยขายสีสำลีเล่นหวยสำรวยเล่นสีชูสีซูชีซูชีชูชีชูสีซูชีชอบชีซูชิชูสีไม่หลายหีบยกหีบนี้หีบมากมีหีบนี้นี้หีบหีบหายเห็นหีบหีบหนีบหนีกันมากมายเห็นหีบไหลหายเห็นหีบหีบหนีมาหาหมูเห็นหูหมาหูหมาหนาหูหมีหูหมีเห็นหมูน้องเห็นหมูหันหูหนีหันดูเห็นหมาหาหมูเห็นหูดีหาย ประมาณนี้พี่
เช็ดโด ก็ดีนะแต่ว่า คืออย่างนี้เว้ยช่วงหลังเนี่ยนะมันจะมีฝรั่งมาดูภาคแข่งเรือเยอะ
อ๋อ
ถ้ามึงพ่นได้นิดหนึ่งเป็นภาษาฝรั่งกูจะพิจารณา
โอเค Gotta be the one with the bullet มาดู like a suit like a noodle R she sells seashells on the seashore but a D saw like a sea now gotta see more Peter Piper picked up pick up pick up pepper and a flick plucker flick plucker sun but a plucker flick until a flick plucker comes out basic
กล้วยตานีเหี่ยวหิ้วหวีไปหวีมาเนี่ยได้ปะ
basic
ระนองระยองยะลาเนี่ยได้ปะ
โหพี่
basic ชามเขียวความเช้า
ชามขาวความค่ำพี่ basic อลีเฮีย
โอเค ไอเฮียหลี
อลีเฮียเดินไปหาเฮียหลีพี่จ้างเหอะผมเล่นไปตั้งแต่เด็กอยู่ในห้องนั่งท่องลิ้นพันเสียงกล้องเดี๋ยวก็สูเพกเดี๋ยวก็ดูเด็กทำอย่างนี้สลับคำกูเผ็ดภูเก็ตจบที่คูเวตภาคเรือเนี่ยมันเป็นความหวังจะทำตามฝันจะไม่ทำให้ผิดหวังโอ้ย
เอ้ยเอ้ยเป็นไรอ่ะ
แป๊บนึงนะครับ
น้องๆโอเคป่ะพ่นไวไปลิ้นติดไฟไฟมันลุกโอ้โหพูดไวไปลิ้นติดไฟไฟมันโชกแค่พลามไวไปลิ้นนี่ชิ่งเหมือนกับสนุกปังปัง
เตรียมถังดับเพลิงมาหนึ่งชุดไฟมันลุกมันจะคุกมันจะคุกขาว
พ่นไวไปลิ้นติดไฟไฟมันลุก พูดไวไปลิ้นติดไฟไฟมันชกชอบพลามไวไปลิ้นนี่ชิ่งโอเคน้องพี่ก็อยากจะจ้างน้องนะแต่ขอคิดดูนิดได้ป่ะน้องพร้อมแค่ไหนทำงาน
พร้อมบุกผมนะเขาจะพร้อมสุดเขาจะร้อนสุดยังไม่พร้อมหยุดแฟนในปากก็พร้อมจุดร้อนสุด
ร้อนงาน
ร้อนเงินร้อนหนักร้อนเกินก็ไม่ค่อยได้มีหนี้จากนั้นก็พร้อมเดินอย่ามาฉุดผมจะพากเรือยาวจากวันจันทร์ถึงวันศุกร์ไม่มีวันหยุดไม่มีวันหลุดตั้งใจทำงานเจตนาบริสุทธิ์ไม่สะดุดไม่ใช่18มงกุฎเชื่อเหอะจ้างเลยเขาจะว่างเลยเขาจะคลั่งเลยพี่ไม่จ้างตอนนี้ผมจะกลับไปขายหมดทั้งบ้านเลยให้มันว่างเลยให้มันซากเลยทั้งหมดเป็นลานกว้างเลยพี่ จ้างเลยจ้าง
เหี้ยแมลงติดกระจก
กดดันกูจัง
จ้างเลยจ้างเลย
น้อง
จ้างเถอะ
โอ้โหนะ กดดันสัตว์ อ่ะเซ็นตรงนี้
โอ้โหขอบคุณครับ
อ่ะตรงนี้ด้วย
ได้ครับ
อ่ะมาเริ่มงานวันจันทร์นะ
เรื่องนั้นนะพี่ผมเป็นวันอังคารได้ไหม
อ่ะทำไม
คือลิ้นผม
พ่นไวไปลิ้นติดไฟไฟมันลุก พูดไวไปลิ้นติดไฟไฟมันชกแค่พล่ามไวไปลิ้นในเชียงเหมือนกับสนุก
ปังเตรียมถังดับเพลิงมาหนึ่งชุดไฟมันลุกมันจะคุกมันจะคุกคุกคามเดี๋ยววันนี้ขอตัวกันนะครับ
กลับบ้าน
ไปโรงพยาบาลพี่
ถึงบ้านเราแล
เสียเงินท้องบ่ตายคันสิหาคือสิบ่สวยคันว่าเสียเจ้าไปสิตายปานว่าหัวใจล่มละลายคือสิไปคิดฮอดแต่เขาอยากให้เขาหักมีแต่เฮาสุขอยู่ไสมาแลกบ่เอาถึกทิ่มยามใดก็เหี่ยวอยู่ซ้ำตายเก็บเที่ยนี้ค่อยคือสิอดบ่ได้
ว นครสวรรค์บ้านเฮา ช่วงนี้ ช่วงเทศกาลตรุษจีนนะ
โดนหัวใจคือสิถือทานไฟหักกี่อยู่บักคัก นอนไหมโตแลปือปือ ขันเจ้าสิทิ้งกันไปอย่า
ไม่เดินกลางขึ้นได้นี่หว่า
ให้คอยนั้นมอดสักก่อน
สะพานเก่าขึ้นสะพานเก่าดีกว่า
มองใดจังใดยามใดสิไปทั่วไผบ่วอน มือนี้เจ้าอย่าเฝ้าไป
ตอนแรกที่จริงเขาปิดได้วิ่งแล้วล่ะเพราะว่าเขามีให้วิ่งนี้
เสียเงินทองบ่ตายคันสิหาคือสิบ่สวย
มันชำรุดช่วงนั้น พอมีเทศกาลก็จะเปิดให้วิ่งเพราะว่า
คันว่าเสียเจ้าไปสิตายปานว่าหัวใจล่มละลายคือสิไป
มันไม่ทัน ถนนไม่ทัน
คิดฮอดแต่เขาอยากให้เขาหักมีแต่เฮาสุขอยู่ไสมาแลกว่าเอาถึกทิ่มยามใดก็เหี่ยวอยู่ซ้ำตายเก็บเที่ยนี้ค่อยคือสิอดบ่ได้โดนหัวใจคือสิถือทานไฟหักกี่อยู่บักคัก
สวยครับ
นอนไหมโตแลปือปือ
เสียงอะไรวะ อืม
ได้แล้วกับ
อยู่ซ้ำตายเก็บเที่ยนี้ค่อยคือสิอดบ่ได้โดนหัวใจคือสิถือท ไฟฮักกี่บักคัก นอนไหมโตแลปือปือ
มังกร
ขันเจ้าสิทิ้งกันไป อย่าเฝ้าคือทำให้คอยนั้นฮอสะก่อน
อุทยานนครสวรรค์ก็มีมังกรตัวนะนะครับ อันนี้มังกร
หม่องใดจังใดยามใดสิไปขอไผวอน
จะสร้างตอนช่วงเทศกาลแต่ อุทยานนี่
มื้อนี้เจ้าอย่าเฝ้าไป
เดี๋ยว เห็นปะวะ ต้องเห็นดิ ไกลๆนู่น มีหมูกรอบไหมครับ มีหมูกรอบไหมครับ มีเหลืออะไรบ้างอะ